ผู้แทนราษฎร จังหวัดชลบุรีศรีราชาเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวศรีราชา กว่าจะถึงวันนี้เนี่ยกิจต้องรวบรวมความกล้าหาญนะคะ แล้วก็มีความลำบากใจอย่างยิ่งในการที่จะต้องมา ขอยุติบทบาทกับพรรคนะคะ แต่กิจเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่อยากที่จะต้องไปทำงานร่วมกับพรรคอื่นแล้ว ยังสังกัดอยู่ในพรรคเดิม อย่างนั้นคืองูเห่าชัดเจนค่ะแต่วันนี้กฤษ ที่ทำงานกับพรรคไม่ได้ เพราะอุดมการณ์มันต่างกัน นะคะแนวทางการทำงานมันต่างกันกฤษกล้าที่จะออกมาพูดแล้วก็บอกพี่น้องประชาชนว่ากฤษ ขอให้พรรคขับกฤษออก และกฤษยื่นหนังสือให้กับพรรคตั้งแต่เดือนเมษายน แต่กฤษมาแถลงหลังจาก วันที่11เพราะเพื่ออะไร เพราะเพื่อกฤษ สนับสนุนทีมที่เลือกตั้ง เทศบาล ก็ไม่อยากให้เกิดผลกระทบกับพรรค นี่คือเจตนาของกิจ เพราะไม่อยากให้เรื่องส่วนตัวมากระทบกับพรรค สาเหตุ ที่กิจ ยุติบทบาทในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่า พรรคเอง นะคะ มีเป้าหมายในการเน้นในการสร้างพรรค ไม่ได้เน้นในการสร้างคน เรื่องที่พรรคให้ความสนใจที่จะแก้ไขปัญหาและทำงานเนี่ย จึงเป็นประเด็นที่จะสร้างกระแส และสร้างความนิยมให้กับพรรค เป็นหลัก โดยไม่ได้มุ่งเน้นประโยชน์ของประชาชน ทำให้กฤษเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องได้ นะคะ ตรงนี้รายละเอียดเนี่ยกฤษมีในแถลงในหนังสือที่กฤษลาออกกับพรรคไปแล้วกฤษก็ไม่อยากจะขยายตรงนี้มันเป็นเรื่องอะไรนะคะ แต่กฤษเนี่ยเป็นสสเขตมีเป้าหมายที่สำคัญที่สุดก็คือการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่การผลักดันเรื่องในพื้นที่เข้าสู่พรรค ไม่เคยได้รับการสนับสนุน อย่างที่ควรจะเป็น ทำให้กิจไม่สามารถ ร่วมงานกับพรรคได้ อีกทั้งยังมีเรื่องการไม่ให้เกียรติไม่เคารพ พูดจาลับหลังในทางที่ไม่ดี ในสถานะทางเพศ และยังมีการปล่อยข่าวอยู่เรื่อยๆ ว่ากิจเป็นงูเห่าทุกครั้งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของพรรคไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคหรือว่าจะ อะไรก็แล้วแต่ ประชาชนพี่น้องในเขตกิจเนี่ย จะต้องโทรมาหาทุกครั้งว่ากิจเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ากิจเป็นแบบนี้หรือเปล่าเป็นงูเห่าอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า แต่เวลาก็พิสูจน์ว่าที่ผ่านมากิจไม่ได้เป็นแบบนั้น กิจเสียใจนะกับการที่จะต้องมายุติบทบาทในวันนี้
แน่จริงลาออกเลย ลาออก แน่จริงต้องลาออก แล้วไปลงสังกัดพรรคที่คุณอยู่แล้วคุณลงเลือกตั้งใหม่
ครั้งนี้
ได้ พรรคประชาชนไม่ใช่ที่ให้คุณมาชุบตัวเมื่อเป็นสสแล้ว คุณจะเป็นงูเห่า
เป้าหมายในการทำงานของกิจที่เข้ามาตั้งแต่วันแรกเป็นยังไง ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเข้าไปดูในเพจกิจได้ นะคะ ใน Facebook ส่วนตัวกฤษชีวธรรมนนท์เข้าไปดูได้ นะคะ พฤติกรรมของกิจเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังไงเนี่ย ประเด็นที่ว่า ทำไมกิจไม่ลาออก นะคะ เพราะว่าการลาออกในวันนี้ จะทำให้เราสิ้นเปลืองงบประมาณหรือเปล่าเราต้องเลือกตั้งใหม่ไหม เพราะเพื่อความสะใจหรือเพราะเพื่อให้กิจดูเท่ในการลาออกเนี่ยกิจจะดูเท่มากเลย ถูกไหมเท่มากแต่มันไร้สาระ นะคะ กิจจึงไม่ลาออกเพราะกิจเองต้องการทำงานในหน้าที่สสต่อตามที่ประชาชนคาดหวังไว้กับกิจ ประชาชนในพื้นที่ของกิจ ไม่ได้มีปัญหากับกิจเลย คนที่ติดตามการทำงานและกิจเข้าไปช่วยเหลือเขา ลองไปสอบถามเขาดู ว่าการทำงานของกิจเป็นยังไง นะคะ สำหรับเรื่องประเด็นที่แตกหักในวันนี้ นะคะ นอกจากปัญหาการทำงาน ในพรรคในส่วนจังหวัดแล้วที่มีปัญหามาโดยตลอดแล้วกฤษเองเนี่ย ได้ ร้องเรียนไปโดยยังพรรคโดยตลอดแต่ไม่ได้รับการ แก้ไขปัญหาตามกระบวนการและขั้นตอน นะคะ นั่นเป็นส่วนหนึ่ง การทำงานในสภา การยื่นประเด็นของกิจไม่ได้รับการตอบรับให้ตั้งเป็นประเด็นในกรรมาธิการ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะคะ สองเรื่องแล้วที่กิจไม่สามารถทำงานผลักดันในพื้นที่ได้นะคะ และสุดท้ายนี้ซึ่งประเด็นเป็นประเด็นแตกหัก นะคะ กิจอภิปรายขอบคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ไปสร้างอ่างเก็บน้ำ บนเกาะสีชัง นะคะ แล้วกิจก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนราษฎรในการเข้าเฝ้าเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรพูดภาษา ง่ายๆ ขอบคุณในหลวงราษฎรเป็นตัวแทน ราษฎรในการขอบคุณในหลวง แล้วก็ ขอให้ กระทรวงมหาดไทยเนี่ย ทำงบประมาณเพื่อวางท่อประปา ต่อน้ำไปยังเกาะสีชังเพื่อไปลงยังอ่างเก็บน้ำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสร้างไว้ สำหรับการหารือในวันนั้น แต่ พอกฤษหารือจบ ก็มีสสท่านหนึ่ง ขึ้นมา ต่อว่ากฤษ ว่า มันเหมาะสมแล้วเหรอในการที่กฤษพูดแบบนี้กฤษก็ยืนยันว่า มันเหมาะสมสำหรับกฤษ กฤษเป็นสสในพื้นที่นี้ สิ่งที่กฤษทำไปกฤษยืนยันว่าเหมาะสม และก็เป็น ผลกระทบ กับกิจตลอดมาตั้งแต่นั้นมา ทางพรรคมีการ ต่อว่า เพื่อนๆส่วนมาก ไม่พอใจกับการที่กิจหารือในวันนั้น นะคะ เท่านั้นยังไม่พอเพื่อนๆ ไม่กล้าที่จะมาคุยกับกิจนานๆเพราะว่ากลัวว่า จะเป็นการทำตัวไม่เหมาะสมวางตัวไม่เหมาะสมกลัวพรรคไม่ส่งลงสมัคร ในครั้งต่อไป เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แต่ก็ยังมีอีกหลายเรื่องปลีกย่อยเยอะแยะมากมายกิจก็ไม่อยากจะอธิบาย นะคะ ส่วนเรื่อง ที่ในเพจ พูดมาเยอะแยะมากมายเมื่อวานนี้บอกว่ากฤษเป็นสส ที่ จะเข้ามากอบโกย ถามก่อนว่ากฤษกอบโกยอะไร นะคะ ในวันนี้ ในการตั้งแต่เลือกตั้งมา ถามให้ไปดู ในชลบุรีเนี่ย มีใคร ทุ่มกำลังทรัพย์อย่างกิ่งอย่างกิจ ตั้งสำนักงานซื้อสำนักงานเพื่อให้ประชาชนเข้ามาร้องเรียนขี่มอเตอร์ไซค์ได้เข้ามาหาได้สะดวกพบปะได้สะดวก เปิดสำนักงานเพื่อทำกิจกรรม ให้กับเด็กๆได้เรียนคณิตศาสตร์ได้เรียนภาษาอังกฤษในช่วงปิดเทอม ถามใครทุ่มเทเพื่อกิจบ้าง กอบโกยยังไง เงินภาษีที่พ่อแม่พี่น้องโอนให้กับพรรคเนี่ย กิจไม่เคยได้ใช้สักบาทกิจไม่เคยเบิกเงินจากพรรคมาทำกิจกรรมในพื้นที่เลย กิจใช้เงินเดือนสสที่กิจมีเนี่ย ทำพื้นที่พรรค ทำงานในพื้นที่ เพื่อพรรค อะไรคือการกอบโกย กิจได้อะไร ส่วนเรื่องความหวัง ของประชาชน ในวันนี้ กิจเข้าใจ เพราะกิจเองก็เคยเป็นประชาชนคนหนึ่ง ที่มีความหวังเหมือนทุกคนในวันนี้ ว่าพรรค จะเป็น ความหวังเดียว ที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศชาติได้ แต่แล้วก็เป็นอย่างที่กิจแถลงมาในเบื้องต้น เพราะเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย กิจในฐานะสสผลักดันอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ ความผิดหวังที่มี อยู่ในใจมากมาย จึงเป็นเหตุให้กิจทำหนังสือยุติบทบาท กับพรรค พอกิจทำหนังสือยุติบทบาทกับพรรค พรรคก็เรียกกิจไปคุยนะ ว่า จะแก้ไขอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่กิจบอกว่าการแก้ไขไม่ได้ช่วยอะไรเพราะกิจ เรียกร้องให้แก้มาก่อนหน้านั้นแล้วมันเลยเวลาที่คุณจะแก้แล้ว วันนี้กิจเรียกร้องให้พรรค ขับกิจออก เพื่อเห็นแก่ประโยชน์ปวงชนกิจจะได้ไปทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวศรีราชา อย่าง ที่กิจตั้งใจไว้อย่างแท้จริง สำหรับประเด็นเรื่องพรรคใหม่ ทำไมกฤษถึงเลือกไปพรรคกล้าธรรม ถ้าติดตามเพจกฤษ ในการทำงานกฤษ จะประสานงานกับ ท่านรัฐมนตรีหลายๆท่าน
มันคือการวางแผนไว้ใช่ไหมคะ
หน้าขาวเลยหน้าขาวมาก
แต่กฤษ ได้รับการตอบรับจากท่านธรรมนัส ในการ ช่วย ที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน มาโดยตลอด นะคะสองครั้ง
เหรอเพิ่งจะรู้
สองครั้งนะคะซึ่งพี่น้องประชาชน ที่บางพระที่ชลบุรี มองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญ ในการเปิดอ่างเก็บน้ำเป็นเรื่องสำคัญมากในการสัญจรไปมาระหว่างพี่น้องสองฝั่ง นะคะ นี่การที่เราจะเลือกพรรคไหนเราต้องเลือกพรรคที่เขา สนับสนุนให้เราแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง
ให้ประชาชนตัดสินใจเองสิคะคุณพูดของคุณเองคนเดียวนี่
อ่างเก็บน้ำอ่ะพรรคประชาชนเขาก็ทำอยู่แล้ว
ติดตามเพจกิจบ้างไหมคะ ได้ต้องการ ติดตามเพจกิจบ้างไหมคะ พวกคุณที่พูดอยู่อ่ะพวกคุณรู้จัก ศรีราชามากแค่ไหน
โอ้โห ตอนเด็กๆไปเที่ยวบ่อยแต่ศรีราชาไปบ่อย
ก็ ช่วงนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาโต้แย้งกันนะคะกิจก็มาแค่แถลงว่ากิจ มีจุดยืนแน่นอน วันนี้กิจยุติบทบาทกับพรรค และก็ขอให้พรรคขับออก ส่วนเรื่องประชาชนจะตัดสินใจอย่างไรนั้นเนี่ยกฤษมองว่า ประชาชนชาวศรีราชาเนี่ย เข้าใจกฤษ นะคะ
ตัวเองมั่นใจ
และขอให้ติดตาม การทำงานของกฤษต่อไป
ว่าตัวเองมีความสำคัญ
กฤษไม่เคยมองว่าตัวเองมีความสำคัญเลย แต่กฤษแค่อาสามารับใช้ประชาชน ในเวลาที่กิจพร้อมสสหลายคนที่เข้ามาทำงานในพรรค ไม่ใช่คนที่พร้อม ที่จะมาทำงาน ด้วยสถานะต่างๆ นะคะแต่กฤษ คิดว่า กฤษอยู่ในสถานะที่พร้อมที่จะมาทำงานเพื่อประชาชนกฤษถึงได้ลงสมัครในวันนั้นและเรื่องที่กฤษผลักดันตั้งแต่ก่อนที่กฤษจะมาเป็นสสเนี่ยกฤษก็ยังผลักดันอยู่ และเป็นเรื่องที่กฤษต้องการจะผลักดันมาโดยตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลง ก็ลองไปติดตามเพจดูค่ะ ค่ะ ก็ วันนี้ก็ จบประเด็นเพียงแค่นี้ค่ะ